หลังจากที่ระดับน้ำแม่น้ำยมลดลงสู่ภาวะปกติค่ะ เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแพร่ พร้อมรถบรรทุกน้ำลงพื้นที่ดำเนินการล้างถนน และทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชน เพื่อฟื้นฟูเมืองให้กลับคืนสภาพเดิม ขณะที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 35 ร่วมกับกองพันทหารม้าที่ 12 กองพลทหารม้าที่ 1 ค่ายพระยาชัยบูรณ์จัดกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือประชาชนจำนวน 30 นาย ลงพื้นที่ชุมชนวัดเชตวัน ชุมชนบ้านร้องขี้ปลา อำเภอเมืองแพร่ เพื่อเข้าไปแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มให้กับผู้ประสบภัย ช่วยยกสิ่งของลงจากที่สูงสำหรับบ้านเรือนที่น้ำลดลง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบอุทกภัย นอกจากนี้ค่ะยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในหลายอำเภอ ที่จัดส่งรถบรรทุกน้ำมาสนับสนุนการฟื้นฟูทำความสะอาดด้วยค่ะ
สำหรับพื้นที่บางจุด เช่น บ้านร้องขี้ป่า ตำบลป่าแมด และก็ชุมชนเชตวัน เขตเทศบาลเมืองแพร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ ต้องใช้เครื่องสูบน้ำระบายออกจากพื้นที่ครับ เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ